อ่ะครับ สวัสดีครับนี่ผมผมอยู่แล้วครับแล้วก็อยู่กับเกม The Division ครับมันก็จะมาเล่นเกม The Division กันกับเพื่อนผมอีกคน ซึ่งเพิ่งเปิด Open Beta ไปนะครับ ก็จะมาลองดูกันว่าเกมจะสนุกแค่ไหนกันเชียว มาลองเลยนะครับ เอ็ม เอ็ม อยู่ไหนแล้วเพื่อน
ป๊อปป๊อป โดนป๊อปยิง
มายังมายัง ไม่ทันแล้วเพื่อนโดนโดของไปแล้ว <laughs>
เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่เอา
ยืนเฝ้าอยู่เพื่อน หันไปทีแม่ง
คู่สักครู่
เฮ้ย เอาไหมเดี๋ยวกูยิงไอ้คนนั้นให้
ปล่อยมันต่อ
ฮะ
ปล่อยไว้ก่อน
โอเค โอเค เฮ้ย เฮ้ย ใครตายวะ เนี่ยเนี่ยมันอยู่ข้างในอยู่เลยเนี่ย ไอ้คนที่ฆ่ามึงอ่ะเพื่อน ไอ้คนที่โดของมึงอ่ะ คนเนี้ย คนเนี้ย เนี่ยเนี่ยไอไอคนที่ยืนบนเนี้ย ที่เอาของไปอ่ะ ให้กูยิงเลยไหม ฮะ เออเออ
A team member has disavowed the mission.
เออ
Your team is now designated Rogue.
แล้วปล่อยปล่อย อืม เอาเลย เอ็มขึ้นมา แล้วเราก็วิ่งหนีไปก่อน ไม่ให้ ให้หัวหายแดงก่อนค่อยกลับมา อีก อีกนาทีโอกาสจะหายหัวแดงอ่ะ หนีก่อนก็ได้เพื่อน ตรงนี้ก็ฟาร์มได้นะ เอ็ม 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 ยังอยู่ไหมเพื่อน นาทีนึงว่ะ เฮ้ย เออ หนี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 มันอยู่ใกล้ safe safe zone ไป มานี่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  เอ็ม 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 หนีหนีก่อนเพื่อน อีกร้อยสิบวิเลยอ่ะ เอาตัวรอดก่อนดีกว่า
ไปไม่ได้
ทำไมเพื่อน มานี่มึงวิ่งมาฝั่งกูนี่เพื่อน เร็วเร็วเร็วฝั่งนี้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  วิ่งวิ่งยาวเลย กันคนมาเพื่อน เออ <coughs> อีกแปดสิบแปดวิเราจะเราจะหายหัวแดงเพื่อน ใกล้อะไรใกล้แล้ว วิ่งหนีไปก่อนอ่ะ มึงเล่นอีกนานไหม ไอเอ็ม หรือเล่นเรื่อยๆลงลงบันไดไหม ลงใต้บันไดไหม
ข้างใต้มีบอสด้วยนี่
อุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยโดนกูโดนยิงจากข้างหลังเพื่อน
นี่ที่ ใครใคร
ไอไอไอ
มานี่มานี่มานี่
ไอไอคนเดิมอ่ะ ช่วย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 
กำลังกำลัง
เออ
ช่วยที่กดอะไรวะ
กด F กด F กดกด F กด F
เดี๋ยวเราก่อนแล้วมาแล้ว
เออ วิ่งถอยยาวก่อนก็ได้ เออ เออ มาเราไปถอยให้หัวแดงหายก่อนดีกว่า เออตายแล้ว
เฮ้ยนอนไปดิเป็นไงล่ะ
เออนอนไปดิ
กากกากนี่มา
ไปไปไปถอยเราถอยลงไส้นี้ก่อน อีกตั้งร้อยห้าสิบวิเนี่ย <laughs> ตอนนี้กลายเป็นสามนาทีแล้วเพื่อน โอเค หาทางรอดก่อน ว่ามันต้องแห่มาหาเราแน่ๆเลยว่ะ
หนีหนีหนีเพื่อนหนียาว เดี๋ยวเดี๋ยวหิวให้
ไป
สองนาทีอะ
ไปสองทีอ่ะเราต้องพยายามหนีเข้าไว้
Warning. Now entering a contaminated area.
ว่าเดี๋ยวมันต้องตามเรามาอีกแน่ๆเลย มันเห็นชื่อเรา
อยู่แล้ว
แล้วก็พยายามวิ่งไปเรื่อยๆก่อน เฮ้ยเปิด
เฮ้ยบอสบอส อะไรตกอ่ะ
ไม่ เฮ้ย
ปืนเหรอ
ทำไมกูเปิดได้วะ
แล้วมึงเปิดได้เหรอ
เออ เมื่อกี้กูเปิดได้อยู่
โอ้ยคนคนเอิร์ธคน
วิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีไป
โอ้เอิร์ธ
คืออะตายไม่เป็นไรไม่ทันแล้วเพื่อนตายแล้ว
เอิร์ธ โอ้โหของอย่างเยอะอะ
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยหมดการหมดตัวเลยกู เป็นแค่เป็นหัวแดงนี่จังไรมากเลยเนี่ย
หมดกันสร้างมากับมือ
โอ้โหไม่เป็นไรเว้ย ครั้งหน้ายังเอาใหม่ได้
ไม่ได้ติดอะไรหรอกติดรองเท้าเนี่ยอันเดียวเนี่ย
แต่ก็ไม่ได้ปืนอะไรดีนะกูไม่ได้ปืนอะไรดีๆเลย
เออยังไม่ได้ปืนเลย อยากได้ snipe อะ
อืม
Warning. You've disavowed a division.
เก้าสิบห้าเมตร แค่เซ็งเลยเนี่ย อะไรฟาร์มใหม่แล้ว <laughs> เดี๋ยวกูเล่น
ฟาร์มตึกหน้าเดี๋ยวพาไป
เออ เดี๋ยว กูเล่นอีกสักพักกูก็ไปละ
Action will mark you as rogue.
โอเค
Confirmed. Rogue status no longer active.
เศร้าใจจังเลย
Now leaving the contaminated area.
เดี๋ยวว่าจะไป render วิดีโอไว้หน่อย เมื่อกี้แม่งเจ็บใจจริงๆ
เราก็ได้ยิงบอสอยู่ไง คนไม่มาตอนไหนไม่รู้มองไม่เห็น
ฝั่งไหนต่อฝั่งไหนต่ออยู่วะ นำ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  นำเลยนี่
ตึกนั่งอยู่ตรงไหนวะ
โอ้ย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  เฮ้ย
โอ้ บวกกันรัวๆตรงเนี้ย
มันมัน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันบอกยังไงต่อ เนี่ยเพื่อนความจริงเรา
ตึกนั้นอยู่ไหน
เมื่อกี้ความจริงเรามายิงได้เนี่ยแบบตอนที่มันของมาส่งอยู่อ่ะ เฮ้ยมันยิงเราอ่ะ
ใครใคร ไหน
ไม่ต้องละมันไม่ยิงกูละ อ้าวยิงว่ะ
เฮ้ยโดนว่ะ
เดี๋ยวกูไปอ้อมอ้อมหลังยิงดีไหมเนี่ยยัดเข้
ใครยิงกูวะ
ไอ้นี่ไงยิง ไอ้เพื่อนกูเตรียมแล้วนะเพราะของกูไม่มีนะ
กูไม่มี
เออ
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
เออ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 
มันเข้าระเบิดมาว่ะ
เออ
Alert. A member of your team has disavowed division affiliation. The team will be marked rogue.
เอาว่ะ
เออ เออมายิงยิงเรายิงคืน
ล่วงครับ
เอาดิเอาดิ เออเอาดิร้อยสิบกว่าวิ โอเค
<laughs> เป็นไง
ยิงกูก่อนนะมึงเสียงนี้นี่น่าจะจีแน่ๆเลย
เดี๋ยวมันก็กลับมาเชื่อดิ
ไม่กลับมาแก้แค้น
เก้าสิบเก้าวิ เฮ้ยถ้าเรากดแดงได้เราได้สองร้อยนะเว้ย
นั้นนั้นเราก็รีบวิ่งเลยเพื่อน
เอ้ยมานี่เดี๋ยวให้
เออจะเอาไงเออ ไปวิ่งก่อนก็ได้เอาให้มันรอดก่อน
ไปไป
เฮ้ยตรงนี้มันตรง safe zone เปล่าวะ
ไม่รู้ว่า
อ้าวยัดเค safe ว่ะเปล่าวะไม่เออไม่ใช่ไม่ใช่
เอาสุดท้ายแล้ว นั่นไง
อู้ยนั่นไงถ้า มันกลับมาทวงคืน เอาไงล่ะเอาไงล่ะมึง อุ้ยอุ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอิร์ธเอิร์ธระวัง
เออ เออ อุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮียแหลกแหลกแหลก เฮีย เฮ้ย ทุบทุบหัวมันทุบหัวมันเออเรียบร้อยทุบหัวมันแล้ว กูนี่กูไปเกิด เฮ้ย ทุบหัวมาแล้ว
ชิบหายแล้ว เอิร์ธมาเร็วเลยเอิร์ธ
อีกตั้งสิบกว่าวิกูเกิดได้
อืมแล้วก็เพิ่มได้ทีละหลอดอย่างเงี้ย เสียวเว้ย
อืมเอาอะไร respawn ใหม่ให้เก้าสิบเจ็ดเมตรเองกูเกิดมาช่วยบวก
ร้อยยี่สิบเก้าเอิร์ธมาด่วนเลย
โอเค กู
Confirmed.
พยายามไปเพื่อน
Rogue status no longer active.
มาเว้ย
เอิร์ธเร็ว
ใจ ใจเย็นใจเย็น
มันมาแล้วเอิร์ธ
กูกำลังวิ่งไป
มายัง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ชิบหายแล้ว
มึงแข็งใจไหมนะกูวิ่งไปอยู่เพื่อน มึงพยายามสวนมันไว้ก่อนเดี๋ยวกูจะอ้อมหลังไปให้ มันไปกันกี่คนวะ หรือว่ามันโอ้โหไอ้สัตว์เอ็ม มึงไหวไหมนะเพื่อน
ล่วงดิล่วงดิล่วงดิ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สัตว์ทำอะไรกู
มันมันเหลืออีกกี่คน
เป็นไงล่ะ
เหลืออีกกี่คนวะ
เก็บไปหนึ่ง สองร้อยสองเก้า
มันเหลืออีกกี่คนวะเพื่อน
เหี้ยว่ะ เดินมายังรออ่ะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกูแอบกัน แอบหลอยดีกว่าอย่างนี้จังหวะนี้
เฮ้ยอยู่ตรงนี้จะปลอดภัย
ฮะ
ตรงนี้จุดอับ มันมาได้ทางเดียว
แต่ว่าเฮ้ยบนหัวกูมันขึ้นเลขไหม
ไม่ขึ้นนะเว้ย
เอองั้นนั่นก็แสดงว่ากูยังไม่ใช่โจรกูเพิ่งตายกูจะอ้อมหลังมันไปให้
โอเค
เออดูทำแบบว่าเนียนเออเออมาเดินเข้าไปข้างหลังมันแล้วกัน <laughs> โอเค เศร้าใจ
แล้ว skill ไหนที่บริใช้บ้างเอาเอามาเอามาใช้เป็น heal ดิ จะได้ support
ฮิวฮิวกูไม่ได้เรียนมา
เอาเวนมาแล้วเอิร์ธมาแล้ว
รอรอรอเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไป
มาแล้วมาแล้วที่เดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะพยายามอ้อมไปให้ มันไปหามึงยัง
กำลังกำลัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Warning.
ไปแล้ว
Your division affiliation has been disavowed and are now marked as rogue.
ไปแล้ว โอ้โหแม่งโดนยิงโคตรแรงอ่ะ เอ็มเออมึงมึงเนี่ยหลังหลังเอ็มโอ้โห
เดี๋ยวเอิร์ธมา
เอ็มหลัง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 
โอ้สอง
โอ้โหสี่ตัว
โอ้โห
ขวยเอ้ย มึงมายกคนกันมาเลยเนี่ย
ยกขบวนแห่กันเลย
เฮ้ยเอ้ยยกขบวนมากเลยอ่ะ เศร้าสัสๆเรากลับเป็นคนดีดีกว่าเพื่อน อ่ะ
มาเยอะไง
เออ เราขาด
มาสองคนไม่ไหวเราหรอก
เราขาดคนไง
เออ
อืมเศร้าเลยทีเดียว โอ้ย เอาไงจะไปฟาร์มของไหม
โอ้โหตังค์เหลือสองร้อยเก้าสิบล้าน ทำไมมันจนอย่างนี้
เราต้องฆ่าคนแล้วหนีเว้ย
ก็แบบพอฆ่าเสร็จปุ๊บแล้วก็เราไปหาจุดที่มันเด้งเด้งเด้งมาบ้าน
เออ
มันจะปลอดภัย จุดแดงอ่ะมันอยู่ไหนวะ
นั่นสินะนี่
มันออกไปไม่ได้ไหมมันเป็น
เออ เจอหัวแดงๆว่ะ โอ้โหมันเป็นขโยงเลย
เฮ้ยไปยิง
มีดาวขึ้นด้วยนะน่ะ
ไหนวะดาวะ โอ้เอิร์ธอยู่ไหนวะ เฮ้ยมีดาวด้วย เฮ้ยดาวมา ตายไปหนึ่ง
เฮ้ย มีของมีของ drop ด้วยเฮ้ย โอ้เหมือนบอทตอนนี้มันโหดขึ้นไงไม่รู้อ่ะมีดาวอะไรเพิ่มมา
เออบอทเหมือนเหมือนโหดขึ้นอ่ะ ตาย
เรียบเรียบร้อยไปหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เออ
ยังยังเหลืออีกสอง
เหลือตรงระเบิดเดี๋ยวกูไปจัดการเอง เออ โอ้ย
โหยิงลวงวะ
กับตาเอ้ยตายแล้วของ drop ไหมวะไม่มีของ drop ด้วย
เรียบร้อย
อืม
ยังไง
ได้ เอ็มสี่
เฮ้ยสไนป์ว่ะ
กูได้ เอ็ม สี่ ว่ะ
สไนป์ว่ะมาแล้วเว้ย ไหนดูสิ
เดี๋ยวรู้เลยจะ เอ็ม สี่ เข้าไป
เอ้ยส่งส่งส่ง
เฮ้ยโจรฝั่งนู้นว่ะเยอะว่ะ
ไปส่งก่อนส่งส่ง
เฮ้ยเพื่อนโจรมา
เฮ้ยเอิร์ธเอิร์ธถอยเลย เฮ้ยชิบหายตัน เฮียแล้ว
เฮ้ยวิ่งวิ่งเข้า safe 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 ได้เพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตันอยู่อะไรเงี้ย
นี่ฝั่งนี้เร็วๆวิ่งเข้า safe ฝั่งนี้เร็ว เร็วๆกูวิ่งเข้า safe ก่อนนะเว้ย
กำลังเพื่อนกำลังไป
เร็วเพื่อนเร็ว
เฮ้ยวิ่งมา save ของหาย
มันหายมันหายเหรอวะ เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วโจรโจรโจรไปแล้ว
เออ คนเดียวเองไม่ใช่วะน่าชิบหาย
โอ้ไม่กูเห็นเป็นฝูงเลยยัดเข้ไม่ได้คนเดียวนะเพื่อน
เดี๋ยว ไปส่งส่งส่ง
ในฝั่ง
ส่งตรงจุดนั้นน่ะปลอดภัยสุด
ไหนวะเนี่ย
จุดไอ้ที่ตรงปั๊มน้ำมันอ่ะ
อ๋อ
เออน่ะไปข้างหน้าเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นตัวแดงๆไหม
ไปไปไป ไหนแดงแดง
อ่า
ไม่เห็นว่ะ ตรงนี้ตรงนี้เอิร์ธเอิร์ธจุดเลยนะ
เออจุดเลยจุดเลยจุดเลย
Agent, I am inbound on your position.
ได้ snipe แล้ว แล้วต้องกลับไปเอาบ้านเลยหรือว่า snipe
ใช่ใช่ครับไอ้บ้านเลย
โอ้โหโคตรไกลอ่ะ
มึงว่าจะมีคนมาเปล่าวะ
You've got a bird inbound on your position.
แจมว้าวอยู่ ได้ชนะก็ ถือว่าคุ้มแล้ว
คุ้มคุ้ม snipe ลูกซอง เก็บเสียง แต่ snipe ไม่ค่อยดีว่ะ
กูได้อะไรเนี่ยกูได้ลูกซองกับ เอ็ม สี่ แล้วก็ที่เก็บเสียง
เอ็ม สี่ สี่อะไร
ฮะ เอ็ม สี่สีเขียวนี่แหละปกตินั่นแหละ
เอ็ม สี่อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้พิเศษใส่ไข่อ่ะ โอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Item extraction is go.
จัดไป
โอเค เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวไปเล่นละต่อละ
โอเคโอเค
เอ่อ เดี๋ยวไป render วิดีโอไปด้วยพรุ่งนี้อัพลง
อ๋อ
โอเคโอเค โอเคถ้างั้นกูไปก่อนแล้วกันนะ เพื่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันใหม่ ไปละไปละโชคดี
โอเค
Cargo secured.
โอเคกราบสวัสดีครับ
Extraction complete.